สวัสดีครับ พบกับผมนิคมออนทัวร์นะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บ้านโนนกองตำบลโพชัยอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษนะครับ จะพามาชมการแส่วเสื้อครับแส่วเสื้อไหม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ มี น้องที่อยู่บ้านโนนกองนี่นะครับ รับ แส่วเสื้อนะครับ เป็นผ้าไหมเสื้อไหมนะครับ เสื้อแส่วพูดคุยแล้วก็ดูฝีมือการแส่วเสื้อของน้องป๊อบกันนะ นี่นะครับกำลังแส่วเสื้อเลยนะครับ สวัสดีครับน้องป๊อบครับ
สวัสดีค่ะ
ครับน้องป๊อบนะครับ ซึ่งเป็นมือแส่วเสื้อนะครับ เสื้อไหมศรีสะเกษนะครับ นี่ครับเสื้อแส่วเสื้อแส่วมีเป็นเสื้อแบบไหนครับที่เขาเรียกว่าเสื้อที่จะมาแส่วได้ครับ
มันแล้วแต่อะค่ะ บางคนก็เป็นเสื้อไหมค่ะ บางคนก็เป็นเสื้อด้าย
โอ้เสื้อไหมเสื้อได้ก็ได้ อันไหนที่ยังไม่ได้แส่วครับมีไหมครับ
ค่ะ ที่ยังไม่เสร็จ อันนี้ของลูกค้าค่ะ ที่ ที่เขาจะต้องมาแส่ว แล้วก็ต้องรอตามคิวอะค่ะ
อืม นี่คือยังมาแบบตัวนี้เป็นเสื้อลูกค้าที่
ค่ะ อันนี้เป็น
ตัดมาตามรูปแบบรูปทรงของลูกค้า อันนี้เป็นเสื้อไหมนะครับ
เป็น
เสื้อไหมเนาะ
เป็น อันนี้เป็นด้ายค่ะ ส่วน แต่ว่าตัวข้างล่างจะเป็นไหมค่ะ
อ๋อ อันนี้ไหมนะครับอันนี้เป็นด้ายนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นลายลายเขาเรียกอะไรครับ
เป็นลายลูกแก้ว
ลายลูกแก้วซึ่งเป็นลายยอดฮิตของจังหวัดเรา
ค่ะ บางบาง
อืม
ก็แล้วแต่พื้นที่ค่ะ บางคนเขาก็เรียกว่าผ้าเหยียบอะ
อ๋อผ้าเหยียบนะครับนี่นะครับ
ค่ะเหยียบให้ขึ้นเป็นลายค่ะ แล้วก็จะเป็นเรียกว่าลายลูกแก้ว
อืม นี่คือผ้าผ้าไหมเอ่อผ้าด้ายนะครับ นี่นี่เราดูผ้าไหม
ทั้งด้ายทั้งไหมอะ
ทั้งด้ายทั้งไหมได้หมดนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือไหมนะครับ ไหมที่ยังไม่ได้ได้แส่วนะครับ นี่คือลายลูกแก้วเหมือนกัน
ค่ะ
เป็นยังไงมายังไงถึงได้มาแส่วเป็น แส่วเสื้อเป็นแบบนี้
เคยไปอบรมค่ะเพราะว่าทางของ
อบรม
อบต.โพธิ์ชัยค่ะ เป็นคน
อ๋อหน่วยงานของรัฐจัดอบรมแล้วเราก็ไปเอ่อเรียน
ค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ สาม ปีที่แล้วค่ะ
สามปีที่แล้ว โอ้
ปี หก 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 หกสอง หกสาม
หกสองหกสามแล้วคอร์สคอร์สนานไหมการการ
สาม วันค่ะ
สามวันเอง
ค่ะแล้วที่เหลือก็มาต่อยอดเองค่ะ
สามวันเองก็ทำเป็น
ก็มาศึกษาดูจากยูทูบ
อ๋อ
ดูจากอะไรต่าง
อ๋อแล้วเราชอบไหม
ๆ ก็ชอบค่ะ
อืมตัวหนึ่งใช้เวลานานไหมถ้าเราแส่ว
เร็วสุดก็ ถ้ามีเวลาก็ประมาณ สี่ วัน
โอ้สี่วัน
ต่อ หนึ่งตัว แต่ว่า
สี่
ไม่ค่อยมีเวลาก็จะประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ
โอ้อาทิตย์หนึ่งนะครับ
หรือว่ามากกว่านั้นค่ะ
ครับ อืมแล้วเราเริ่มมีลูกค้าตั้งแต่กี่ปีครับ
หลังจากอบรมเสร็จมีลูกค้าเข้ามาหลังจาก ไปอบรมประมาณ หนึ่ง เดือนค่ะ
อืมหลังจากอบรมหนึ่งเดือนก็มีเริ่มมีลูกค้า
ค่ะ
เป็นตัวแรกไหนตัวแรกน้องป๊อปตัวไหนครับ นี่นะครับตัวแรกของน้องป๊อปนะครับเป็นไหมนะครับตอนนี้ไม่ใช่ผ้าลูกแก้วเนาะ
ค่ะ อันนี้เป็นผ้าพื้นค่ะ พื้นสีดำ
ผ้า ผ้าพื้นสีดำแต่ว่าเป็นไหมนะครับ นี่คือตัวแรกอ่าถักให้คุณยายนะครับ
ค่ะ ค่ะให้ยายใส่เอง
พอคุณยายใส่ คุณยายคุณยายใส่เองแล้วก็เดินไปนู่นมานี่เขาก็บอกว่าเอาไปแส่วที่ไหนมา
ค่ะ
จุดเริ่มต้นนะครับ ที่ที่น้องป๊อปได้มาทำอาชีพแบบนี้นะครับ นี่นะครับคือเสื้อตัวแรกนะครับ ของน้องป๊อปทำนะครับ หลังจากอบรมหนึ่งเดือนนี่แหละครับ ก็พอใส่ไปงานนู้นงานนี้ คนชาวบ้านหรือว่าผู้ที่เห็นความสวยงามก็ถามแล้วว่าทำที่ไหนมา ปักที่ไหนมานี่แหละครับ คือความสวยงามของเสื้อแส่วนะครับศรีสะเกษ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์การแส่วในวันนี้นะครับ อุปกรณ์ก็มีด้ายนะครับ ด้ายสี แล้วลูกค้าเขาเขาบอกลายไหมหรือว่าขึ้นอยู่กับตัวเราที่ว่าเราจะทำให้เขา
มี มีแบบต้องการลายด้วยค่ะ แบบว่าอยากได้ลายไหนก็ ก็สั่งค่ะ
อื
อยาก อยากได้ลายนู้นลายนี้
ม
แต่ว่าบางคนเขาก็แบบต้องการแบบ เอ่อ ให้ช่างออกแบบเองค่ะ ให้เข้ากับเสื้อ แล้วก็แบบชอบสีโทนอะไร งี้ค่ะ ลายอะไรบ้าง
อืม
บางคนก็ชอบดอกไม้เยอะ
อืม
ๆ บางคนก็แบบไม่ชอบดอกไม้ ชอบแบบแค่เชิงเทียน อะไรงี้
อ๋อนี่นะครับ อุปกรณ์แค่ด้ายกับเข็มนะ
ค่ะ
แล้วนี่นี่คือลาย
แล้วก็มีกรร
ลายกรรไกร
กรรไกร ชอล์กสำหรับขีดค่ะ
ชอก ขีดตีเส้น
สำหรับค่ะ
อืมนะครับ
ออกแบบลวดลาย
ครับผม อันนี้เขาเรียกเรียกลายอะไรครับ
ถ้าเป็นของคำโบราณเขาจะเรียกว่าดอกผักแว่น
โอ้ลายดอกผักแว่น
ค่ะแล้วก็บวกกับเชิงเทียนค่ะ
อันนี้
ตัวข้างบนจะเป็นลายเชิงเทียน
โอ้ นี่คือลายของแส่วนะครับ
ค่ะ
นี่นี่เป็นแบบนี้เป็นสองลาย
แล้วก็มาประยุกต์กับลายดอกกุหลาบ
อืม นี่ครับลายดอกกุหลาบ สวยงามนะครับท่านผู้ชม เอาละครับ เราก็ได้เห็นถึง เอกลักษณ์ของศรีสะเกษ นะครับ อีก งานชิ้นงานหนึ่งนะครับ ของน้องป๊อปนะครับ หากใครสนใจก็ Facebook ชื่อ
ป๊อปปี้ กุลวีสุดา
เดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้นะครับ สำหรับ Facebook นะครับ ติดต่อมานะครับ ขั้นต่ำนะครับ ขั้นต่ำหกร้อยถึง
ไม่เกิน หนึ่งพัน
ไม่เกิน หนึ่งพัน
ค่ะ
หรือว่าไม่เกิน หนึ่งพัน แล้วแต่ไซส์เสื้อแล้วก็ขนาด
ค่ะ ใช่
อันนี้เป็นเสื้อของผู้หญิง ผู้หญิงผู้ชายก็ ก็ทำได้นะครับ
ค่ะ
อืม
ถ้าเป็น เสื้อผู้ชายก็ ก็จะไม่มีลายดอกไม้ค่ะ ราคาก็จะถูกลง
อืม ก็จะถูกลงแต่ผู้หญิงก็จะลวดลายเยอะหน่อยตามดีไซน์ของลูกค้าที่
ค่ะ ใช่
ที่ให้มานะครับ ครับหากใครสนใจเสื้อแส่วนะครับหรือว่าอยากให้แส่วเสื้อแบบนี้ ก็ติดต่อมาทางน้องป๊อปนะครับเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์ เก้า สี่
หกแปดสาม
หก แปด สาม
สองเก้าหกเก้า
สอง เก้า หก เก้า นะครับโทรมาเลยหากสนใจหรือว่าอยากได้เสื้อแส่วไปใส่สวยๆให้ส่งทางไปรษณีย์หรือว่าทางออนไลน์ถ้าใครอยากแส่วก็มาติดต่อที่น้องป๊อปได้โทรมาเบอร์นี้แล้วก็ทางอีกช่องทางหนึ่งก็คือ Facebook
ค่ะ ป๊อปปี้ ปุณรวีสุดา
ป๊อปปี้กุลวีสุราก็ติดต่อมาได้นะครับทาง inbox หรือว่าทางเบอร์โทร
ค่ะ
สำหรับใครอยากแส่วเสื้อนะครับหรือว่าใครอยากได้เสื้อแส่วน้องป๊อปเองก็เป็นคนรุ่นใหม่แล้วก็ได้อนุรักษ์เรื่องผ้าพื้นเมืองของศรีสะเกษไว้ด้วยก็ถือว่าเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่ใส่ใจในเรื่อง วัฒนธรรมหรือว่างานฝีมือแบบนี้นะครับขอขอบคุณนะครับน้องป๊อปที่ยังอนุรักษ์แล้วก็ ทำงานสืบต่อเอกลักษณ์ของศรีสะเกษไว้นะครับผมขอบคุณครับน้องป๊อปครับสวัสดีครับ